เจ้าสาวในชุดขาวถูกบังคับให้แต่งงานกับพ่อตาของตัวเอง แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เธอกลับพบว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดยังรออยู่ เจ้าสาวที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับพ่อตาของเธอ แต่ความจริงเบื้องหลังคือสิ่งที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตของเธอ เสียงกลองดังก้องทั่วลานพิธี เทียนหลายร้อยเล่มส่องแสงสลัวในความมืด กลิ่นธูปลอยคลุ้งทำให้เธอรู้สึกมึนงง แพรทองปักดิ้นเงินพันรอบร่างของเธอแน่น หนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการ ดวงตาของผู้คนรอบข้างจับจ้องมาที่เธอ แต่ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครแสดงความยินดี เธอยืนอยู่ตรงนั้นข้างชายที่ไม่ควรเป็นเจ้าบ่าวของเธอ ชายชราผู้เป็นพ่อตาของเธอเอง หัวใจเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เธออยากวิ่งหนีแต่ขากลับหนักราวกับถูกตรึงไว้ แม่สามีของเธอนั่งอยู่บนแท่นสูง สายตานางเย็นชาไร้อารมณ์ เสียงพระสวดดังขึ้นแต่หัวใจของเธอแทบไม่ได้ยินอะไร เจ้าต้องแต่งงานกับเขา เสียงแม่สามีเย็นยะเยือก เพื่อรักษาสายเลือดของครอบครัว เธอไม่เข้าใจ เธอไม่อยากเข้าใจ สามีของเธอเพิ่งเสียไปไม่นาน แล้วทำไมเธอต้องแต่งงานกับพ่อตัวเอง มันไม่สมเหตุสมผล มันเป็นเรื่องบ้าคลั่ง เธอหันไปมองพ่อตาของเธอ แววตาของเขาว่างเปล่าราวกับไร้วิญญาณ เขาไม่ได้อยากแต่งงานกับเธอเช่นกัน แต่ทำไมเขาถึงยอม ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน เหมือนบางสิ่งกำลังบีบรัดลำคอของเธอ แล้วเธอก็เห็น บนมือของพ่อตา มีรอยสักแปลกประหลาด สัญลักษณ์ที่เธอเคยเห็นที่ไหนสักแห่งมาก่อน มันคือสัญลักษณ์เดียวกับที่เธอเคยเห็นบนหน้าอกของสามีเธอ หัวใจเธอเต้นรัว มือเริ่มสั่น เธอพยายามกลั้นลมหายใจแต่ร่างกายกลับสั่นสะท้าน เธอจำได้ว่าเคยถามสามีเกี่ยวกับรอยสักนั้น แต่เขาไม่เคยตอบ เขาเพียงแค่ยิ้มจางๆและบอกว่า วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจเอง ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้ว แต่เธอภาวนาให้มันไม่เป็นจริง เสียงพระสวดหยุดลง ทุกคนเงียบกริบ พ่อตาของเธอเอื้อมมือมาจับมือเธอ ผิวของเขาเย็นเฉียบ เหมือนคนที่ไม่มีชีวิต เธอสะบัดมือหนี แต่แรงบีบของเขาแน่นเกินไป พิธีจะเริ่มแล้วแม่สามีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง เธอส่ายหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทำไมต้องเป็นข้าเสียงของเธอแหบพร่า แม่สามีมองมาที่เธอ ริมฝีปากของนางค่อยๆแย้มออกเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด เพราะเจ้าคือคนที่ถูกเลือก เธอไม่เข้าใจ แต่ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนไป มือของพ่อตากำแน่นขึ้น แววตาของเขาเปลี่ยนไป มืดมิดลึกล้ำ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่ควรดังออกมาจากร่างของมนุษย์ เสียงนั้นต่ำลึกแหบพร่า เหมือนเสียงกระซิบจากบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอขนลุกไปทั้งร่าง ลมหายใจติดขัด พ่อตาของเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ในตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เหมือนหลุมลึกไร้ก้นบึ้ง ริมฝีปากของเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า ถึงเวลาแล้ว เธอพยายามดึงมือตัวเองออก แต่ยิ่งเธอดิ้นแรงบีบยิ่งแน่นขึ้น แขกในงานนิ่งสนิท ไม่มีใครเคลื่อนไหว เหมือนพวกเขากลายเป็นรูปปั้น เธอหันไปมองแม่สามี ใบหน้าของนางยังคงสงบ ราวกับรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก ปล่อยข้าไป เธอกรีดร้อง ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครช่วย พ่อตาของเธอค่อยๆก้มลงกระซิบที่ข้างหู เจ้าหนีไม่ได้ แล้วเธอก็รู้สึกได้ บางสิ่งกำลังไหลเข้าสู่ร่างของเธอ เย็นเยียบ ดำมืด เหมือนเงามืดที่คืบคลานเข้าสู่จิตใจ เธอพยายามต้าน แต่แรงของมันมหาศาล ความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าการถูกบังคับแต่งงานเริ่มเปิดเผย นี่ไม่ใช่แค่พิธีแต่งงาน นี่ไม่ใช่แค่พิธีแต่งงาน นี่คือพิธีกรรมโบราณ เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น มันกำลังล้อมรอบตัวเธอ เหมือนเงาดำหลายสายกำลังเลื้อยเข้ามาใกล้ ร่างกายของเธอเริ่มหนัก เปลือกตาเริ่มหนักขึ้น หัวใจเต้นช้าลง พ่อตาของเธอกุมมือเธอไว้แน่น ริมฝีปากของเขาขยับอีกครั้ง เจ้าคือภาชนะ เธอตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้าง ภาชนะ เธอพึมพำ แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ นางยกมือขึ้นลูบเส้นผมของเธอเบา ฮ่าฮ่า รอยยิ้มของนางเย็นชา ใช่เจ้าคือผู้ถูกเลือก เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ เงาดำรอบตัวเธอเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง สูงใหญ่ น่าหวาดกลัว ดวงตาของมันแดงก่ำ มันกำลังจะเริ่มแล้ว แม่สามีพูดช้า ฮ่าฮ่า เธอหายใจหอบ ร่างกายสั่นสะท้าน บางสิ่งกำลังเข้ามาในตัวเธอ เธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ แล้วทันใดนั้น เงาดำก็พุ่งเข้ามาในร่างของเธอ เธอกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เธอตื่นขึ้นมาในความมืด ลมหายใจหนักหน่วง หัวใจเต้นช้าลงผิดปกติ ร่างกายของเธอชา ราวกับไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป เธอกระพริบตาทีๆพยายามปรับสายตา แต่รอบตัวกลับเป็นสีดำสนิท ไม่มีเทียน ไม่มีแขกในงาน ไม่มีเสียงใด ฮ่าฮ่า เธอพยายามขยับมือ แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างพันธนาการเธอไว้ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่มาจากทุกทิศทุกทาง เสียงที่เย็นเยียบและก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเธอ ตอนนี้เจ้าคือของพวกเราแล้ว เธอหายใจติดขัด พยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง เธอหันไปมองรอบตัว และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ตรงหน้าเธอมีเงาดำสูงตระหง่าน มีดวงตาแดงฉาน ร่างของมันบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่สิ่งมีชีวิต และเบื้องหลังมัน เธอเห็นพ่อตาของเธอ ยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้เขาไม่มีใบหน้าอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่า เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขากลับไม่ขยับ เจ้าคือสะพาน เสียงของแม่สามีดังขึ้น เธอหันขวับไป แม่สามียืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของนางยังคงเย็นชา สะพานอะไร เธอกรีดร้อง แม่สามีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ นางยกมือขึ้นแตะที่กลางหน้าผากของเธอ ร่างกายของเธอร้อนวูบ ความทรงจำบางอย่างไหลทะลักเข้ามา เธอเห็นภาพซ้อนทับ หญิงสาวหลายคนแต่งชุดเจ้าสาวแบบเดียวกับเธอ ยืนอยู่ในพิธีนี้ ทุกคนมีสีหน้าหวาดกลัว และทุกคนหายไปหลังจากพิธีเสร็จสิ้น เธอเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การแต่งงาน นี่คือพิธีกรรมที่เกิดขึ้นมาหลายชั่วอายุคน เธอไม่ใช่คนแรก และเธอจะไม่ใช่คนสุดท้าย แล้วทันใดนั้น เงาดำตรงหน้าก็ขยับเข้ามาใกล้ ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาเธอ เธออยากหนี แต่ทำไม่ได้ เธอทำได้แค่ ยืนมองมันเข้ามาใกล้ เงาดำพุ่งทะลุเข้ามาในร่างของเธอ ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่าง ราวกับมีไฟเย็นแล่นไปตามเส้นเลือด เธอกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับเบาหวิว ราวกับถูกกลืนหายไปในความมืด หัวใจของเธอเต้นช้าลง สายตาพร่าเลือน เธอเห็นแม่สามียืนมอง ริมฝีปากของนางขยับช้า ฮ่าฮ่า มันเสร็จสิ้นแล้ว เธอพยายามต่อต้าน พยายามดิ้นรน แต่ร่างกายไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เงาดำเริ่มไหลเวียนอยู่ในตัวของเธอ ไหลเข้าไปในกระดูก ในเส้นเลือด ในจิตใจ เธอรู้สึกถึงมัน บางสิ่งที่เก่าแก่ ทรงพลัง และโหดร้าย เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของเธอ ตอนนี้เจ้าคือเรา ดวงตาของเธอเบิกโพลง ในเงาสะท้อนของตัวเอง เธอเห็นในตาของเธอเปลี่ยนไป ดำสนิทไร้ประกายเหมือนหลุมลึกที่ไร้จุดสิ้นสุด เธออยากกรีดร้องอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพราะตอนนี้เธอไม่ได้เป็นตัวเองอีกต่อไปแล้ว เธอไม่ได้เป็นตัวเองอีกต่อไปแล้ว ภายในหัวของเธอ เสียงกระซิบยังคงดังก้อง เสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงของบางสิ่งที่อยู่ในร่างเธอ เธอพยายามต่อต้าน แต่ร่างกายกลับไม่ขยับตามใจ เธอหันไปมองแม่สามี แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มองในฐานะเหยื่อ แต่เป็นบางสิ่งที่เหนือกว่า ริมฝีปากของเธอค่อยๆ ขยับ ราวกับไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ ในที่สุดมันก็สมบูรณ์ น้ำเสียงนั้นแปลกไป เย็นชา แฝงไปด้วยอำนาจ แม่สามีโค้งคำนับต่อหน้าเธอ แขกในงานทุกคนที่ก่อนหน้านี้เหมือนรูปปั้น ค่อยๆก้มศีรษะลงพร้อมกัน เธอรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่าง แข็งแกร่ง ทรงพลัง แต่มืดมนเกินกว่าที่มนุษย์ควรครอบครอง เธอพยายามกรีดร้อง แต่ร่างกายกลับหัวเราะแทน เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วห้องโถง เย็นยะเยือก น่าสะพรึงกลัว เธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว เธอคือภาชนะที่สมบูรณ์แบบ ร่างของเธอไม่ได้เป็นของเธออีกต่อไป มีบางสิ่งที่เก่าแก่และทรงพลัง เข้ามาครอบครองเธอโดยสมบูรณ์ พ่อตาของเธอไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่แรก เขาเป็นเพียงร่างหนึ่งของมัน และตอนนี้มันก็เปลี่ยนร่างอีกครั้ง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเธอ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอเอง แล้วเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังก้องในหัวของเธอ เจ้าคือเราและเราคือเจ้า เธอไม่มีทางหนีอีกแล้ว เธอไม่มีทางหนีอีกแล้ว ร่างกายของเธอชาไปหมด เธอพยายามขยับมือ แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงา เป็นเพียงเศษเสี้ยวของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เธอจ้องมองมือตัวเอง นิ้วเรียวของเธอเริ่มเปลี่ยนสี เส้นเลือดใต้ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มันเต้นตุบๆราวกับมีบางสิ่งมีชีวิตไหลเวียนอยู่ข้างใน เธอกลืนน้ำลาย ความหวาดกลัวไหลพล่านอยู่ในใจ นี่ไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว แม่สามียังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเคารพ ราวกับกำลังจ้องมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดเจ้าก็กลับมา เสียงของนางสั่นเครือ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะยินดี แขกในงานทุกคนยังคงก้มศีรษะ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง เธอพยายามจะพูด พยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปากของเธอกลับขยับเอง เจ้ารอคอยข้ามานานแค่ไหนแล้ว เธอชะงัก นั่นไม่ใช่เสียงของเธอเอง มันหนักแน่น เย็นชา และเต็มไปด้วยอำนาจ แม่สามียิ้มกว้างขึ้น นางค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้น ก้มกราบต่อหน้าเธอ เรารอท่านมานานเหลือเกิน ท่านผู้เป็นนิรันดร์ เธอตัวแข็งทื่อ ท่านผู้เป็นนิรันดร์ เธอไม่เข้าใจ แต่ร่างกายของเธอเข้าใจ ความทรงจำบางอย่างเริ่มไหลทะลักเข้ามา ภาพของยุคสมัยเก่าแก่ ภาพของผู้คนที่สวดอ้อนวอนต่อบางสิ่ง ภาพของเงาดำที่ไร้รูปร่าง และภาพของร่างที่เธอครอบครองอยู่ตอนนี้ เธอเริ่มจำได้แล้ว เธอไม่ได้เป็นเหยื่อ เธอคือผู้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และตอนนี้โลกใบนี้จะต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง และตอนนี้โลกใบนี้จะต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เธอค่อยๆหันมองรอบตัว แขกทุกคนยังคงก้มศีรษะไม่กล้าหายใจแรง เธอรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านอยู่ในร่าง พลังที่ไม่ควรมีอยู่ในมนุษย์ แต่มันอยู่ในตัวเธอแล้ว เธอหลับตาลง และเมื่อเปิดขึ้นมาอีกครั้ง ในตาของเธอเป็นสีดำสนิท เธอเริ่มเข้าใจทุกอย่าง เธอคือท่านผู้เป็นนิรันดร์ คือสิ่งที่ถูกบูชา คือสิ่งที่พวกเขารอคอยให้กลับมา นี่ไม่ใช่การแต่งงาน นี่คือการคืนชีพ เธอหรือบางสิ่งที่อยู่ในร่างเธอ แสยะยิ้มช้า ฮ่าฮ่าจงลุกขึ้น เสียงนั้นดังออกจากปากของเธอเอง แต่ก้องสะท้อนไปทั่วห้อง แขกทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า เหมือนไม่มีจิตวิญญาณหลงเหลืออยู่แล้ว พวกเขาทั้งหมดเป็นของเธอ เธอเดินก้าวไปข้างหน้า แต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยอำนาจ แม่สามีและคนอื่นๆพากันคุกเข่า เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวเธอ เธอยกมือขึ้น ลองบังคับพลังที่อยู่ในตัว และทันใดนั้น เปลวเพลิงสีดำก็ลุกขึ้นรอบตัวเธอ เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป โลกใบนี้กำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ทันใดนั้น ความเจ็บปวดรุนแรงก็พุ่งเข้าใส่เธอ ราวกับมีบางอย่างพยายามฉีกเธอออกจากข้างใน เสียงกรีดร้องดังสะท้อนไปทั่วห้อง เธอทรุดตัวลงกับพื้น กุมศีรษะแน่น บางสิ่งกำลังต่อต้านเธอ เธอรู้สึกได้ถึงอีกเสียงหนึ่งในหัว เสียงที่อ่อนแอแต่ยังมีชีวิตอยู่ เสียงของตัวเธอเอง เธอไม่ได้หายไปทั้งหมด เธอยังอยู่ที่นี่ และเธอจะไม่ยอมให้มันควบคุมเธอได้ง่ายๆ เธอจะไม่ยอมให้มันควบคุมเธอได้ง่ายๆ เธอกัดฟันแน่น พยายามดึงตัวเองกลับมา ออกไปนี่ร่างของฉัน เสียงของเธอดังสะท้อนอยู่ภายในจิตใจ เสียงของเธอจริง ฮ่าฮ่าแม้มันจะแผ่วเบา แต่มันยังคงอยู่ บางสิ่งข้างในเธอคำราม เสียงนั้นดังก้องรุนแรงและเต็มไปด้วยความโกรธ เจ้าไม่อาจต่อต้านเราได้ เราคือผู้เป็นนิรันดร์ เธอรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่พยายามบดขยี้เธอ กดเธอให้จมดิ่งสู่ความมืดมิด แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอสูดหายใจลึก พยายามนึกถึงตัวตนของตัวเอง นึกถึงชีวิตที่เธอเคยมี นึกถึงความรักความกลัวความสุขความเศร้า สิ่งที่ทำให้เธอเป็นเธอ เงาดำที่แทรกซึมอยู่ในตัวเธอสั่นไหว มันรับรู้ได้ว่าเธอกำลังต่อต้าน และมันไม่พอใจ ความเจ็บปวดพุ่งเข้าใส่เธออีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่กรีดร้อง เธอไม่ยอมให้มันบงการ เธอลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอกลับมาสว่างไสว เปลวเพลิงสีดำรอบตัวเธอสั่นสะเทือน ราวกับว่ามันกำลังหวาดกลัว แม่สามีมองเธออย่างตกตะลึง ใบหน้าของนางเริ่มเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนก เป็นไปไม่ได้ ท่านต้องเป็นของมัน เธอหันไปจ้องนาง ริมฝีปากของเธอขยับช้า ฮ่าฮ่า ไม่ฉันเป็นของตัวเอง เงาดำกรีดร้องอย่างโกรธเกรี้ยว เสียงของมันแหลมสูงและบิดเบี้ยว เหมือนปีศาจที่กำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า เธอใช้พลังสุดท้ายที่เธอมี รวบรวมทุกอย่างที่เหลืออยู่ของตัวเธอเอง และผลักมันออกไป ร่างของเธอสั่นสะท้าน เงาดำถูกฉีกออกจากตัวเธอ มันดิ้นรนขดตัวราวกับกำลังจะสูญสลาย เธอเห็นมันเป็นรูปร่างที่แท้จริงเป็นครั้งแรก บางสิ่งที่บิดเบี้ยว ไร้หน้า ไร้ร่างกายที่ชัดเจน แต่มันเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น เจ้าจะต้องเสียใจ เสียงนั้นสะท้อนก้องก่อนที่มันจะถูกแสงสว่างกลืนหายไป เงาดำนั้นสลายไปแล้ว เธอทรุดตัวลง หายใจหอบหนัก แขกทุกคนในงานพากันล้มลงกับพื้น ราวกับถูกดึงวิญญาณกลับคืน แม่สามีถอยหลัง ใบหน้าซีดเผือด นี่มัน เกิดขึ้นได้ยังไง เธอค่อยๆลุกขึ้น แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่เธอรู้ว่าเธอชนะแล้ว แต่ยังไม่จบ เพราะตอนนี้เธอต้องเผชิญหน้ากับคนที่วางแผนทั้งหมด แม่สามีและความลับที่นางยังซ่อนเอาไว้ เธอหันไปจ้องแม่สามี สายตาของเธอแข็งกร้าว บอกมาสิ เสียงของเธอเย็นชา นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ แม่สามีเม้มปากแน่น แววตาของนางสั่นไหว ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะพูดหรือไม่ แต่เธอไม่ให้โอกาสนางได้หลบหนี เธอก้าวเข้าไปใกล้ พลังบางอย่างยังคงไหลเวียนอยู่ในตัวเธอ แม้มันจะไม่ใช่ของปีศาจตนนั้นอีกต่อไป แต่มันทำให้นางหวาดกลัว ฉันถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ แม่สามีกลืนน้ำลาย นางถอยหลังไปจนติดกำแพง แววตาของนางเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ข้านางพึมพำ ข้าแค่ทำตามหน้าที่ หน้าที่ เธอขมวดคิ้ว หน้าที่ของอะไร หรือของใคร นางกำมือแน่น เหมือนพยายามตัดสินใจว่าจะสารภาพหรือไม่ แล้วสุดท้ายนางก็ถอนหายใจหนัก ฮ่าฮ่า ครอบครัวของเราไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดา นางพูดเสียงสั่น เราถือกำเนิดจากข้อตกลงที่เก่าแก่กว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ เธอจ้องนางไม่กระพริบตา ข้อตกลงอะไร แม่สามีกำหมัดแน่นขึ้น นางหลับตาสูดหายใจลึก ก่อนจะพูดคำที่ทำให้เธอรู้สึกเย็นเยือกไปถึงกระดูก เจ้าคือเครื่องบูชายัญของตระกูลเรา หัวใจเธอเต้นแรง ลมหายใจสะดุด หมายความว่าไง แม่สามีมองเธอ แววตาของนางเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกๆยุคสมัย นางเริ่มพูดช้า ฮ่าฮ่า จะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเลือก เธอกลืนน้ำลาย ร่างกายเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้ท่านผู้เป็นนิรันดร์มีร่างใหม่ เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ และเจ้าคือคนที่ถูกเลือกในยุคนี้ เธอถอยหลังไปก้าวหนึ่ง หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด เพราะเจ้าเป็นลูกสาวของข้าเอง เธอตัวแข็งทื่อ โลกทั้งใบหยุดหมุน อะไรนะ เสียงเธอแผ่วเบา แทบไม่เชื่อหูตัวเอง แม่สามียิ้มเศร้า แต่ในแววตาของนางไม่มีความเมตตาใด ฮ่าฮ่า ใช่แล้ว นางกระซิบ ข้าคือแม่แท้ๆของเจ้า เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะล้มทั้งยืน สมองไม่สามารถประมวลผลคำพูดนั้นได้ทันที ไม่นะ นี่มันโกหก แม่สามี ไม่สิ แม่แท้ๆของเธอ มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด ไม่ใช่โกหก นางพูดเบา ฮ่าฮ่า และไม่ว่าเจ้าจะชนะปีศาจตนนั้นหรือไม่ เจ้าก็ยังหนีจากโชคชะตานี้ไม่ได้ เธอกัดฟันแน่น มือกำหมัดจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เราจะได้เห็นกัน เธอไม่ได้ตั้งใจเป็นเครื่องบูชายัญของใคร เธอไม่ได้เป็นของปีศาจ และเธอไม่ได้เป็นของตระกูลนี้อีกต่อไป เธอจะหาคำตอบทั้งหมดและทำลายข้อตกลงนี้ให้ได้ เธอจะไม่ยอมเป็นเครื่องบูชายัญของใคร ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ตระกูลนี้ และไม่ใช่แม่ที่เธอเพิ่งค้นพบ เธอสูดหายใจเข้าลึก สายตาแน่วแน่ บอกมาสิ เสียงของเธอแข็งกร้าว ข้อตกลงนี้เริ่มต้นได้อย่างไร แม่แท้ๆของเธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่รอยยิ้มนั้นไม่มีความสุข มีเพียงเงามืดของความจริงที่ยังไม่ได้เปิดเผย มันเริ่มขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน นางเอ่ยช้า ฮ่าฮ่า บรรพบุรุษของเราทำพันธสัญญากับท่านผู้เป็นนิรันดร์ เธอฟังเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ในใจเต็มไปด้วยแรงต่อต้าน ข้อตกลงมีเพียงข้อเดียว แม่พูดต่อ ทุกๆยุคสมัยจะต้องมีเจ้าสาวที่ถูกเลือก เธอกำหมัดแน่น คาดเดาคำตอบได้แล้ว แต่ยังไม่อยากยอมรับ และเมื่อถึงเวลาเจ้าสาวผู้นั้นจะต้องมอบร่างกายให้มัน เธอขนลุกไปทั้งตัว แล้วเจ้าสาวพวกนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกนาง แม่ของเธอหลบตา ความเงียบกินเวลานานกว่าที่เธอคาดคิด พวกนางไม่เคยได้กลับมาอีกเลย หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เป็นความโกรธที่พุ่งขึ้นอย่างฉับพลัน แล้วทำไมถึงต้องเป็นฉัน เธอถามเสียงแข็ง แม่ของเธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะพูดคำที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เพราะเจ้าคือร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด เธอตัวแข็งทื่อ หมายความว่ายังไง แม่มองเธอ แววตาของนางลึกลับ เหมือนซ่อนความจริงบางอย่างที่หนักหนาเกินจะพูดออกมา เจ้าไม่เหมือนเจ้าสาวคนก่อนๆ นางพูดช้า ฮ่าฮ่า เจ้าไม่ใช่แค่ผู้ถูกเลือก นางก้าวเข้ามาใกล้ กระซิบเสียงเบา แต่เจ้าคือผู้สืบทอดของมันโดยตรง เธอเบิกตากว้าง เสียงในหัวเธอดังสะท้อน ภาพความทรงจำมากมายพรั่งพรูเข้ามา สิ่งที่เธอเคยเห็นสิ่งที่เธอเคยได้ยิน ทั้งหมดมันหมายถึงอะไร เจ้าคือสายเลือดของท่านผู้เป็นนิรันดร์ โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตา เธอยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง คำพูดของแม่แท้ๆยังก้องอยู่ในหัว เจ้าคือสายเลือดของท่านผู้เป็นนิรันดร์ เธอส่ายหน้า ปฏิเสธสิ่งที่ได้ยิน แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่ามันเป็นความจริง ความฝันแปลก ฮ่าฮ่า ภาพหลอนที่ติดตามเธอมาทั้งชีวิต ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ในตัวเธอเสมอ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เธอเงยหน้าขึ้น จ้องเข้าไปในดวงตาของแม่แท้ ฮ่าฮ่า สายตาของนางเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ไร้ซึ่งความเสียใจ แล้วฉันต้องทำอะไร เสียงของเธอราบเรียบ แม่ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเธอจะถามคำถามนี้ เจ้ามีสองทางเลือก นางพูดช้า ฮ่าฮ่า หนึ่งยอมรับโชคชะตา เจ้าจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับท่านผู้เป็นนิรันดร์ เจ้าจะเป็นราชินีของมัน ทรงพลังเหนือสิ่งใด เธอกลืนน้ำลาย แม้แต่คำพูดเหล่านั้นก็ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว แล้วอีกทางล่ะ แม่ของเธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบา อีกทาง เจ้าต้องทำลายมัน เธอเบิกตากว้าง ทำลาย แม่พยักหน้า น้ำเสียงของนางเศร้าลง ข้อตกลงจะคงอยู่ตราบใดที่สายเลือดยังคงอยู่ ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นของมัน เจ้าต้องจบทุกอย่างแม้แต่มันและตัวเจ้าเอง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกำลังถูกบีบรัด เหมือนกำแพงมืดมิดที่กำลังปิดเข้ามา ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วหรือ แม่ส่ายหน้า ไม่มี เธอยืนนิ่ง ปล่อยให้ความจริงทั้งหมดค่อยๆไหลซึมเข้าสู่หัวใจ ถ้าเธอยอมรับ เธอจะสูญเสียตัวเองไปตลอดกาล กลายเป็นบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ แต่ถ้าเธอปฏิเสธ เธอจะต้องทำลายมัน และอาจหมายถึงการทำลายตัวเองไปด้วย เธอหลับตา หายใจเข้าลึก เมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง แววตาของเธอแน่วแน่ ฉันเลือกแล้ว แม่ของเธอมองเธอ ราวกับรู้คำตอบนั้นอยู่แล้ว งั้นก็จงทำให้มันจบลงในแบบของเจ้า เธอกำมือแน่น ก้าวออกจากเงามืดของอดีต และก้าวเข้าสู่โชคชะตาที่เธอเลือกเอง ไม่ใช่ในฐานะเครื่องบูชายัญ ไม่ใช่ในฐานะทายาทของปีศาจ แต่ในฐานะตัวเธอเอง เรื่องราวของเธอจบลงที่นี่ แต่ตำนานของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น